สวัสดีครับ พี่น้องครับพบกับช่องบาส ลําเพลิน OFFICIAL ครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ตรงนี้คือโรง <coughs>
โรงเรียนเลยค่ะ
ใคร สวัสดีครับ
ถ้าเธออยู่ห่างๆเอ่ยแล้ววันที่เอ่ยแต่เอ่ยได้เห็นแต่บ่ได้ยินกันเอ่ยได้บ่เห็น ผู้ใดว่าหมู่บ้านผู้ใดว่าส่งคุณ
โอ้ย ไอ
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับช่องเป็นลำเพลิน Official ค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่ที่ กลางทุ่งนา ที่ไหนวะ ไม่รู้เบอร์สคริปต์ไหมไอ้ไม่รู้สึกนะ อยู่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะทุกคน
เออทำมันละ
ลูกผึ่งเตือน
กระเจ้าเมืองหลายคลิปแล้วล่ะ
บ้านเอียงกับบ้านตะโก
โคกตะโก
ยังบ้านโคกตะโกเออตำบลหนองสโน
ตำบลหนองสน หนองสโนบ่มันอ่านหนองสโน
เขาเอิ้นบ้านสโน
ติกูอ่านหนองสน
บ่แม่นสวน
โอ้กูเมื่อยเด้ เมื่อยนำชีวิตเจ้าของกูอ่านหนองสน
ฮัลโหลสอเสือแล้วหนูเขาอ่านสโนตัวพี่
ติ อ้าวตายแล้ว มันจะขอหนองสโนสโน
ตำบลสวนพะนะ
ขายบัตร ขายบัตรได้20,000ใบ
บัดแข็งสิ
แม่น
อุ้ยเฮ็ดนานนะ
20,000ใบ
เลยจะหันเข้าพี่น้อง เราไปนอนที่โรงเรียนมาพี่น้องเออผมเกือบไม่ได้นอน เด็กหน่อย
FC อั่นตัวน้อยนะครับ มาห้องกากากอยู่ข้างรถข่อยโอ้
เด็กหน่อยเล่นบัลเล่ต์เกือบบ่ได้นอนพี่น้องมันยางน้ำกลรถ
อันเขาขี่รถหนีก็ยังขิงยังแล่นนำหมู่ข่อยไปอั่นโอ้ยก็สิ
เกือบบ่ได้นอน
ไม่การมาส่องรถข่อยอีกเออ อยากรู้ว่าผู้ใดอยู่เทิงรถสินะ
พี่อุ๋งอิงพะนะอีว่าพี่อุ๋งอิงยังสิมารถคันสีแดงหน่อยนะล่ะเอ้ยพี่อุ๋งอิงพี่อุ๋งอิงก็มารถตู้ดอกอีหล่า
เขามายังเงินเขามายัง จักผู้ใดมาดอกเงินหลาย
บรรยากาศทุ่งนาทุกคนช่วงนี้เราก็จะหมานทุ่งนานิดนึงนะคะ ที่แม่ข่อยมาปูสารแล้ว
จ้าสวัสดีครับ มีการเอิ้นแล้ว
หมาหน้า
ฮะ
หมาหน้า
โอ้ตายแล้วพี่น้องเอ้ยมันกำลังกินหยังอยู่นี่มานะ
หมาหน้า เอ้าแต่หนูยังมีหนูเมืองหนูหน้านะ
โอ้ยเนาะคือได้อีหลีวะ พี่น้อง อันนี้สัตว์ในตำสัตว์หยังของมานะ
มันคือหยังอ่ะ
มีหนูนะ
หมาอยู่ในป่ายังหมาป่า
เออ
หมาอยู่ในเมืองกับหมาเมือง
เออ
นี่หมาหน้า
โอ้ยมาแล้ว
เมื่อยน้ำหมานะไป
นี่พี่น้องเพิ่นศาสตร์นี่อันนี้ขายได้นี่
มีหอดหมานะ อันนี้คือรอบรรจุคน20,000ได้มาแรงอ่ะ ว่าขายบัตรแข็งได้20,000 ใบ
บาท มาเจอกัน 20,000
สังกะสีอันอ้อมกว้างแห้งพี่น้องมึง
นี่ลำบันเฮามักม่วนอยู่แล้วพี่น้องคะนะคะ
อันนี้บัตรการกุศล20,000ใบ
เสียบตา
คือวันนี้ ได้ค่ามาล้ำแล้วดิ ได้ค่ามาล้ำแล้วก็ได้กำไรที่จะเอาไป
ดี
เพิ่นที่จะไปซื้อรถ อะไรนะ เกี่ยวกับอหย่างนี้แหละโอ้โหเอื้อน
ป้ากะล่าเลยล่ะซื้อมากกับ บ่ถือใจเจ้าของ ซื้อแว่นมากกับบ่ถือใจเจ้าของจังกัน บ่ได้ใส่ดอนหลายแม่เขามางานเขาก็ใส่แว่น
วันนี้คนเยอะมาก โอ้
ใส่คอนแทคเลนส์แล้วก็นอนนอนนอนบ่ได้ใส่แว่นวิ่นหัวตัวเอง คนที่เคยใส่ก็วิ่น
ห มายถึงว่าอัน คนหลายมื้อนี้คนจะหลายครับมองนี่สิแฟนเติร์ดพี่น้องเอ้ย <coughs> คนสิเอาสาดมาปู เนี่ย คือจังนั่งเมืองอยู่สิเนาะคนไกลๆหลายๆสิเนาะ จักบ่ลำเป็นผู้จังใดมันอยู่ไกลนะ เออ
ได้ไร
ซุ่มเอาเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อแลง ซุ่มเอาซุ่มเอา
ไปหาอะไรกินนั่งงานก่อนทุกคน หิวของแล้วล่ะโอ๊ยต้องเครื่องซักผ้าน่ะ
นั่นแหล้วพี่ถึงใส่เกือบโบกไง
นี่มีเกือบบวกแทนมันไม่ใส่หรอกทุกคน เดี๋ยวก็แต่งตัวขึ้นเวทีเดี๋ยวก็สิเกือบส้นสูงแล้วมันไม่ได้
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
กับน้องเบียร์
หากินข้าวครับหากินข้าว
เขาจะจ้า
ข้าวบ่คะ
ครับ
หัว
หนาวบ่มื้อนี้เบิ่งส่ง
หนาวอยู่จ้ายัง
บ่ต้องห่วงครับ
ลมกำลังมาขึ้น
แต่เมื่อคืนบ่ลมแต่ว่าเย็นแฮง
ลมมีลมอยู่ด้วยนี่
เย็นแบบ เย็นเข่ากระดูกอะเย็นแล้ว
โอ้ยใส่แว่นมา
มันแข็ง มันเย็นนะ
ใส่แว่นแล้ววิ่นหัวว่ะ
ชีวิต
บ่ได้ใส่โดนหลายวิ่นหัวใส่บ่ขึ้น นี่ฮะ ชีวิตที่พนันจะเป็นลำบากเนี่ย เนี่ยแทน เนี่ย
อีหลี ป๊าดกว้างเติบเลยเนาะ กว้างมากเลย ร้านค้าอะไรเอง เอาอีกแล้วไม่กล้ากินแล้วพวกนี้ กลัวไม่มีห้องน้ำไม่เข้าปวดขี้
ไม่มีห้องน้ำ
เมื่อวานนี่กินกุ้งเต้นพี่น้องเอ้ย ห่าวคักใส่กุ้งเต้น
เลย
ก็ใจกินเท่านั้นแหละครับเงิน40 บาทค่าเข้าห้องน้ำเบิด ประทับใจเอ้ย
คนหลาย
คุณ ปิดดัง
ก็จะมีลูกชิ้นทอด
หมาหน้ามาหลายแท้
ไปดูเลยไม่ต้องใจ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาหมึกก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาหมึก
อ้าวสวัสดีครับ น้องอลิสมาแล้ว สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
เอ้าหน้าไปถึงยังน่ะ
แพ้อากาศค่ะ
อ๋อ
โอ้มันร้อนมันหนาวเหรอบัดนี้หนาวแฮงนะ
น้องอลิส
ไปดูอะไรกันเรา
น้องอลิสน้องอลิส
กินอะไรดี
ไม่รู้
เขาจะเหตุผล
สวัสดีครับ
เขาจะเหตุผลผู้เฒ่าเหรอว่าเป็นหยัง ป้าพออย่าคือปิดหน้าปิดตาคักแท้เขาจื้อก็บ่ได้
มันบ่ไหวแล้วเสียงก็หมดแล้วนี่
เอาเป็น
มื้อเช้านอน
ฟังหมอลำจั่งใดคือเสียงเบิด
ข่อยว่าแล้วจะอย่ารับหลาย
บ่ได้ลำ
<laughs>
เป็นไงคิดฮอดพ่อเจ้าวะ
เสียง
คิดฮอดอีหลีบ่มีเสียงเลาเป็นจั่งใดบุ
กินหอดอยู่ เหงาเลยแหม่บ่มีผู้พาถ่ายคลิปบ่มีแฮงถ่ายคลิปเลยนอน
เออ เห็นอันเพิ่นนั่งรถอีแต๊กเปิดประทุนไปเด้อ
ไป
เอาติ
เออ
เที่ยวเนาะ
เบิ่งคลิปเพิ่นอยู่น่ะ
เออ
เที่ยว
เพิ่นเปิดประทุนไป
ข่อยเบิ่งแต่คลิปเลี้ยวแล้วลงคลิปใหม่ข่อยเบิ่งอยู่
เออ
คิดฮอดแต่เต้าแคนล่ะ
เออเราหาอยากหากินน้ำหมาเนาะ
กำลังใหญ่
เดี๋ยวเราก็มาแล้วล่ะ
เออ
บ่แม่นมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ติพอเรา
เออมื้ออื่น
เอาเดี๋ยวนี่ไปก่อนเดี๋ยวสิออกไปหาถ่ายคลิปคือกัน
ครับครับผม แต่ทั้งพี่รถเสียงเพลง
ช่วงนี้ก็สิเงียบเหงาจังหน่อยเพราะว่าพ่อข่อยบ่อยู่พี่น้องก็สิบ่ค่อยมีแฮงถ่ายคลิปปานใดดอกบ่ถือเราด่า
อืม อีหลี
บ่มีแฮงกระตุ้นปกติเราสิว่า อันสิมีเงินอยู่บ่นอนอยู่นี่ <laughs> คือสิรวยแล้วว่ะ
เออ รวยแล้วเนาะนอนอยู่นี่แม่นบ่วะคนสิว่าหยัง
เราก็เลยสอนข่อยว่าการที่คนเราจะรวยคือการนอนเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยนอนเป็นที่กรรมเลยพี่น้อง
มานี่เลย มานี่มานี่มานี่มิ มานี่เร็วเร็วเร็ว มานี่มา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  อืม น้องน่ารัก อิหยัง
จับมาบ่หลังมือก็สิมาจับหนู
<laughs> มันก็หิวข้าวตั้งหน้าท่าร้านหมูย่างอย่างเดียวเลย
แล้วนี่อะไรลูกชิ้นอ่ะอุ้ยแต่ลูกชิ้นอ่ะ
มันหอม <coughs> มันแต่แนวเจ็บท้องตัวนี้กูเมื่อยดิ
เก็บก็ได้แล้วล่ะไม่ซื้อดอก
เนี่ยถือคิงไปแล้วพี่น้องเอ้ยเอาพ้อกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ